ไปสักครู่นะมาต่อพาร์ทสองเจอแรงโกห้านะเซิร์ฟแปดสิบหกขอแบนเหมือนเดิมก่อนนะฮะสามตัว สัตว์สูรโอ้เขามีสิทธิ์จะเลือกอีกเกียดมามาเล่นนะ,ะว่าแล้วเชีย่ยเลย ก็คงต้องแก้ด้วยวีก๊กนะฮะเจอทีมพิษนี่จะต้องวางตำแหน่งวางตัวดาเมจดีๆนะ,ะขอเลือกเป็นเตียวครับนะฮะตัวสร้างโลมาต่างกับซุตัวฮิวแล้วก็ สามารถแก้พิษได้ด้วยนะมาลงก่อนในตำแหน่งที่สองแล้วก็สี่นะที่มาสูงกตำแหน่งที่สี่นี่จะได้แก้พิษได้ไวๆนะเพราะว่าเขาวางอีเกียดไว้แถวหน้านะโอ้โหเขาจะเล่น ใ <When> ส่พิษแทงหรือเปล่าแนละ้วเราเล่าปี๋มาด้วยขอบอืมวุนเซี่ยวเขาก็แบนนะฮะ er ลองดูตามนี้ก่อนเนละ legendary warriors are at my service. ข้าตัวฮีวมาสองตัวเลยนะยแล้วก็ริปโพตัวดาเมจแล้วก็รถโทสะมาหนึ่งวางตำแหน่งที่หนึ่งด้วยแก้ไงฮนะผมว่าผมเอาตัวมึนวางไว้สักตัวเดียว แล้วกเ็เตียวครับมาแต่งร่างเตียวครับมาโล่มาตาจะเยอะๆหน่อยนะ <_ d ates> เพราะเขาก็ไม่น่าจะเลือกตัวเผา่าลงนะแต่ต้องรอดูก่อนเพราะเราเตียวคับลงสองตัวก็อาจจะเปลี่ยนใจนะโอเคครับครับเขาบัานตัวพิษมานะเปลี่ยนสัตว์อสูรมาเลย ไม่ได้เลือกตัวสตาร์ทมานะโอ้โหเล่นโตเลยแรงจริงโดนทีหมดเลยแคสามตัว

palms ไลสองตัวแรกครับของเขาโอ้รอบ่งต่าเราติดสามตัวแล้วตอนนี้โจหินก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีอยู่นะต้องรอดูเส้นอุยครับตักใส แต่เขาก็ลดดาเมจได้เยอะนะเพราะเขาเอาตัวฮิลมาสองตัวตีไม่ค่อยเข้าคือฆ่ากลุยแกผมคงได้ใบทุกเทินแน่เองจอหิวครับโอ้ปาวานเขายังมาอยู่นะ สุนพค่าโอนเลือกเยอะทั้งสองทีมเลยต้องใส่เกมยาวแน่นโอ้ไม่เป็นไรนะโอ้โลบติดสามตัวนะตอนนี้คุย <Your S 1> แกนี่เกรดพุ่งไปสามสิบแล้วฮะโอ้โอลิโป้เขาได้ออกสกิลแล้วฮะรอบนี้ invulnerable Oh, Pawan yang marah Lingering sin. All the legendary warriors are at my service! What an ox Come on, pull the power of the 7 stars the Helps to help you, hide Bravo, I will not oh. let you escape Lingering high. Oh. God of war ไปตัวผิดเข้าไปนะเทเรนคิดว่าสักระยะหนึ่งนะโทรศาพต์ทีมเขาจะไม่พอใช้นะเราต้องรอดู แต่โทรศัพท์ทีมเราก็ค่อนข้างแน่นมากเลยคุยแกกับซุนพกนี่จะได้ออกกลทซิเทุกคนโอเคครับเจ้าหญิงโอเคครับเขามึนไปนะฮะเล่าปีกับอีเกียอย่างน้อยก็เล่าปีกไม่ได้ยิวหลายเทร์อนๆๆอยู่นะ ใบแตไรครัโอเคครับติดสองตัวแรกเขาหมุนบวกรดโทสาติครับศัตรูแถวขวาสุดถ้ายื้อกันอย่างนี้นี่ออผมอาจจะแพ้ได้นะติดเกมเขาไม่ได้ นี่ก็เทินที่เก้าแล้วล็อกเกตล็อกสีเลยครับแต่เขาก็ฟื้นมาเร็วเจ จะทำอะไรกันไม่ได้คุยแกนี่เกถ้าไม่ตายเ,าเกตออกสกิลโทซาห้าสิบหกกระสับกระส่ายเอ่เล่าปีนี่เขาไม่มึนเลยนะสงสัยสกิลจันโคตรดุเลยนะน้อยก็ ไอเกียรติชาวหลังนะเป็นอัำนาจไปเลยสงสัยที่ผมนี้มาดาเมจไม่พอนะ่ยมันมีเซียนอุยตัวเดียวสงสยัยจะไม่อยู่ <C> e <ars> เขามวิธีจับตัวดาเมจมายัดใส่ตำแหน่งไหนจะมาแทนตัวเพิ่มตัวสามก็กลัวจะออกสกิล ไม่ได้เจ้าแทนคุยแกก็กลัวแถวหน้านะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองกดข้ามเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลามากกว่านี้เลยน่าจะแพ้ทำอะไรก็ไม่ได้นั่นฮะแพ้ฮะน่าจะส่วน พบยี่สิบเธออยู่ตออกแรงแล้วฮะไปใหม่นะเราได้ไยลุกนะฮะแบนเหมือนเดิมโอเคเขาแบนประวานเลยพยายามดึงตัวสตันมาเล่นก่อนนะฮะ ผมว่าเขาต้องเลือกจูกัดไม่ก็โจู๋อ่ะน,นะผิดคาดนะนั้นเราจับตัวสตันแนวยาวแถวราบมาสองตัวเลยนะตัวพิษอีกเกียดเราก็เลือกได้คนะ ต่โอเคเขาเขาเอาไปก่อนแล้วเราก็เล่นสตันไปเลยนะแถวหน้ามีอ้วนสุดอ้วนเซี่ยวนะน่ากลัวอยู่นะเอ,อคิดว่าเอาเดียวครับมาสร้างโลนะเพราะเขาแบนตัวไฟไปด้วยนะน่าจะโอเคอยู่แล้วก็คุยแกออกมา ใบแถวหน้า All the are ตัวอาจจะเอาอุยซีมานะมาเพิ่มโทรารศั์ให้โขงเบ่งนะถ้าเขาไม่ชิงกับนไปก่อนนะส่วนตำแหน่งที่6เนี่ยจ,จะวางหัวตงนะเดี๋ยวดูอีกที หรืออาจจะวางเป็นซุนฮกนะเพราะเราก็มีตัววยอยู่สองตัวนะครับเพื่อแก้ทางพิษด้วยผมว่าผมวางเป็นซุนฮกดีกว่านะครับแล้วก็กกวีมาอีกตัวนะึงจะวางแค่หัวตุ้นดับทางแก้ทางไม่น่าได้นะ แถวกลางนี่จะโจยินดีไหมอ๋อเอาตัวเพิ่มตัวสัตว์ดีกว่าครับก๊อปปี้เตียวครับลงไปลองดูก่อนนะ By observing the stars at night, we can know the world events. ส่วนการใส่ถุงขุนพนนี่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ติดตัห่นติดติ n ติดตัวนึอไรอ๋อไม่ติดครับตัวที่สองตีไม่ติดติโปซัมาอ้ครับโอ้เข้ากองซจ้านมาด้วยนะ ตอนนี้ได้ตีแถวหลังรถก็สามสามแต้มนะครับแล้วก็มีโอกาสพื้นงงใบหมดครับแถวหน้าสั้นเสริมอีกไม่มีตะวันช่วยด้วยนะอ้าวเรียบร้อยครับงานนี้ครตัวครับเป็นธรรมภาพไปแล้วข้อแบ่งเองด้วยนะปบตะวานแสนที่เจอ เล่นส <specification. S 2> ัมรติมไปันทโี่อเคครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเกมนึงนะฮะ สองทุ่มแล้วเดี๋ยวขอไปทำมาเควสกิลก่อนเจอแร้งทองหนึ่งนะครับขอแบนเหมือนเดิมก่อนนะครับ อเราเล่นตัวพิษได้นะ,ะลองดูไหมตัวพิษเขาแบนตัวมาต,ตาไปด้วยนะเออเตียวครับแล้วก็เสี่ยวก่้วแบนไปหมดเลยลองดูก็ได้ครับรอบนี้นเป็นฝ่ายลับนะ ซีซั่นนี้สงสัยยังไต่ไม่ทันแรงหยกแล้วนะครับได้แค่ทองหนึ่งไปก่อนรอบต่อไปน่าจะได้ขึ้นนะโซนบวกสิบสองนะครับก็ต้องมานั่งอ่านสกิลกันใหม่ลอบนะฮะโอเค okay, ถ้าเขาเอาซุนทกมาแก้ทางนะ ตัวไฟเราไม่ต้องเอานะเพราะเขาแบนตัวมาตาไปหมดเลยแล้วก็เขาแบนเหย่่ยวไฟด้วยนะฮะเดี๋ยวขอรีบเลือกก่อนครับเดี๋ยวจะเลือกไม่ทันไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีฮะขอหองเบ้งมาฮะวีซีขอคู่นี้มาก่อนแล้วกันนะ

เพิ่มโทรสายอีกสักตัวหนึ่งคงต้องเป็นโจโฉฮะ เปลียนอุยมาวางซ้อนกันอย่างนี้ก็น่ากลัวนะฮะ well, อาจจะโจโฉผมอาจจะตายในเทิร์นแรกได้เลยนะโอเคครับลองจัดอย่างนี้ดูก่อนนะฮะลองดูครับ By observing the stars, we can know the world. Wild Ruler! My help! Great things will be achieved! Puppet Master! Okay, sir. Puppet Master! First, first. the world. first, the เปียนอุยเขานี่น่ากลัวนะตีอตลอกปีมาก็ฮิวเลือดให้ทุกตัวเยอะนะ โอ้ยไม่อยากโดนสกิลอ้ว,วนเซี่ยวเลยเขามีเกรพอดีเลยแต่ผมน่าจะได้ปล่อยทิพอยู่โอเคครับปล่อยไปก่อนโจโฉครับเล่นโทรศัพท์แล้วก็เพิ่มเลือดอีกสุดหลับ ถุงแบ่งครับรตั้นไปแต่เขาน่าจะให้ตาช่วยอ้าไม่ช่วยครับมีลุนล้นแลฮะโนพิษครับอ่าน the ได้สกิลเลยครับตัวโสแทนนี้แถวหลังโดนตีครับได้แต่ชนะอยู่นะหายโซฮัสสวาย เรียบร้อยครับโอเคครับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ